เฮียอี้เคยรักเดียวบ้างไหม
เฮียอยากขยับความสัมพันธ์แต่เฮียกลับมาคิดดูแล้วว่าเฮียยังไม่พร้อมอะ
เฮียเคยใส่ใจเดียวจริงๆบ้างไหมเดียวไม่แน่ใจว่าสรุปว่าเฮียคิดยังไงเดียวไม่แน่ใจว่าสรุปว่าเฮียคิดยังไงเดียวรักเดียวจริงๆเหรอครับอะไร
เฮียน้องเดียวกลัวเสือทำไมไม่บอกเฮีย เฮียน้องเดียวกลัวเสือทำไมไม่บอกเฮียรักน้องเดียว น้องเดียวกลัวเสือทำไมไม่บอกเฮียอยากขยับความสัมพันธ์น้องเดียว
เดียวไม่แน่ใจว่าสรุป
เฮียขอเวลา
ผมชื่อคนเดียว ที่กลัวการอยู่คนเดียว และสะดุ้งตื่น พอนอนฝันร้ายเกือบทุกคืน คนนั้นเนี่ยเฮียอี้ คู่หมั้นของผม เฮียโคตรดุ แต่บางที เฮียก็เหมือนจะอ่อนโยน ส่วนชีวิตคู่ของพวกเรา เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย
ดึกแล้วยังไม่นอนอีกเหรอ จำได้สิคะ วันเกิดทั้งที ทำไมเฮียจำไม่ได้ วันเสาร์ใช่ไหมคะ ได้สิ เดี๋ยวเฮียไปรับที่สนามบินนะ โอเคค่ะ
ฮัลโหลเกื้อ คือเฮียอี้อะ
เฮียอี้มีคนอื่นเหรอ
เดี๋ยวเฮียเหลียนก็ได้ยินนะเกื้อ คือเดียวก็ยังไม่รู้หรอก แค่สงสัยเฉยๆอะ
งั้นเราไปพิสูจน์กัน
เดียวเขาทำไงดีอะเกื้อ หลังจากนี้ เดียวต้องรู้สึกยังไง
ใจเย็นก่อนเว้ยมึง
เดียวคิดว่าเดียวจะย้ายไปอยู่ที่สวิตอะ
ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
วันก่อนอยากขยับความสัมพันธ์ วันนี้มาลังเล เดียวคิดว่าเฮียคงไม่ได้ต้องการเดียวจริงๆ
เฮียจะมาห่วงอะไรตอนนี้ครับ ป่านเนี้ยเดียวมันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว
บอกมา คนเดียวไปไหน เดียว โถเว้ย
หลังจากนี้ เฮียจะได้มีอิสระ ได้ทำอย่างที่เฮียอยากทำ ส่วนเดียว ก็จะไปตามทางโดยที่ไม่มีเฮียอีกต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลเกื้อ
ไอเดียว ทำใจดีๆนะ
หายไวๆนะครับเฮีย เฮีย เฮียฟื้นแล้วเหรอครับ เฮีย
คุณเป็นใครครับ คุณเป็นใครครับคุณเป็นใครครับคุณเป็นใคร เฮียจำได้ว่าเรากำลังจะแต่งงานกันไม่ใช่หรอ
ไม่ครับ เรากำลังจะเลิกกัน
เลิก ใครจะเลิก เฮียไม่เลิกกับน้องเดียวหรอกนะ แล้วทำไมเรายังไม่แต่งงานกันอีกอะ รออะไรอยู่
เฮีย เดียวกำลังจะถอนหมั้นครับ เฮียคงจำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ยังไงเดียวจะเลิกที่เฮียอี้เขาเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าความจำเสื่อม
แต่ตอนเนี้ย เฮียเขาดูรักมึงจริงๆนะเว้ย
แต่ถ้าความทรงจำเฮียกลับคืนมานึกได้ว่าไม่รักเดียวเดียวจะทำไงล่ะเกื้อ เดียวต้องกลับไปเสียใจแบบเดิมทำซ้ำมาหรอ
ถึงกูจำเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้เว้ย
ตอนมึงตื่นมากูเชื่อนะว่ามึงความจำเสื่อมแต่ตอนนี้กูรู้นะ ว่ามึงจำได้แล้ว
มึงนี่รู้ทันกูตลอด
กูเป็นเพื่อนมึง เรื่องแค่นี้ทำไมจะมองไม่ออก
น้องเหมือนไม่ได้รักกูแล้ววะ
ถ้าน้องไม่ได้รักมึง มึงก็แค่ทำให้น้องรัก ตอนนี้คนเดียวยังไม่รู้ ว่าความจำมึงกลับมาแล้ว มึงใช้โอกาสตอนที่มึงความจำเสื่อมเนี่ยทำให้ทุกอย่างกลับมาดีซะ ตอนนี้ถ้าน้องอยากให้มึงเป็นหมา มึงก็คงต้องเป็น
เจ็บ
แล้วเมื่อไหร่เฮียจะกลับบ้านครับ
กลับไปไหนที่นี่บ้านเฮีย
เดียวหมายถึงคอนโดของเฮียเราไม่เคยอยู่ด้วยกันที่นี่สักหน่อย
ไม่เคยก็เคยได้แล้วยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่อยู่เราเลิกกันไปแล้วไม่ได้เป็นอะไรกันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับ
ไม่เลิก
ก่อนเฮียจะความจำเสื่อมเราก็ตกลงกันแล้วเราจะเลิกกัน
ไหนหลักฐานโทรตามทนายมาเลยดีไหม
เอาทนายมาทำไมครับ
ตระกูลเฉินไม่เคยเซ็นสัญญากับใครโดยที่ไม่มีทนายรับรู้ไอ้เรื่องรับปากที่เดียวว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
ก็ได้ อยากจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
โอ้ย
เฮียเป็นไรอ่ะ เจ็บมากไหมครับ เดี๋ยวเดียวช่วยเองนะครับ
เดียว เฮียอาบน้ำไม่ถนัดนะ
แต่เมื่อวานเฮียยังอาบน้ำเองอยู่เลยนะครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวคนเดียวช่วยเฮียอาบหน่อยสิ
มาครับ
น้องเดียว เฮียขอจูบได้ไหม
เดียวคิดมาตลอด ว่าเฮียไม่เคยรักเดียว
เดียวรู้ได้ยังไง ว่าเฮียไม่รักเดียว
เราเลิกกันแล้วครับ
และที่มือเนี่ยอะไรนี่เป็นแหวนเพชรประจำตระกูลเฉินที่สืบทอดกันมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นเฮียไม่ได้ใจดีขนาดให้เพชรของเฮียกับคนที่จะเลิกกันหรอกนะ
งั้นเฮียก็เอาคืนไปเลยเดี๋ยวไม่เอาละครับ
ลองถอดดูสิเดี๋ยวเฮียจะฟาดให้
ถ้าเฮียอี้ฟาดเดียวเดี๋ยวจะฟาดเฮียกลับ
คนเดียว
ตะโกนทำไมล่ะครับ
ทชา
ว่าไงล่ะครับคุณพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉิน
จะดื้อกับเฮียแบบนี้ใช่ไหม ได้